สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Smart Life Academy พื้นที่แห่งการเรียนรู้และพัฒนาความคิด เพื่อให้เราทุกคนเติบโตไปด้วยกันครับ ที่นี่เราจะพูดคุยถึงมุมมองของชีวิต การทำงานและการเข้าใจตัวเอง เพื่อให้คุณใช้ศักยภาพที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ขอเชิญติดตามคลิปตอนนี้ไปพร้อมกันครับ เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าทำงานหนัก ขายของก็ดี แต่เงินในกระเป๋ากลับไม่พอใช้ เหมือนเงินมันหมุนอยู่ในตลาด แต่ไม่เคยไหลมาหาเราเลย หลายคนคิดว่าเงินมันหายไป แต่จริงๆ แล้วมันแค่เปลี่ยนที่อยู่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราไม่มีเงิน แต่เป็นเพราะเราไม่เข้าใจวิธีดึงมันกลับมา ลองคิดดูนะครับ ทุกวันที่เราทำงาน เงินมันวิ่งไปอยู่ในค่าใช้จ่าย ในของที่เราซื้อโดยไม่รู้ตัว หรืออยู่ในกระเป๋าคนที่เข้าใจระบบมากกว่าเรา แล้วเราจะทำยังไง ให้เงินเริ่มไหลกลับมาหาเรา ในคลิปนี้เราจะพาคุณมองเห็นว่า เงินยังอยู่รอบตัวเราเสมอ แค่เราต้องรู้วิธีมองให้เห็น และดึงมันกลับมาอย่างฉลาด เตรียมตัวไว้เลยครับ เพราะต่อจากนี้คุณจะได้แนวคิดใหม่ วิธีปรับตัว และเคล็ดลับจริง ที่จะช่วยให้เงินไหลเข้ากระเป๋าคุณมากขึ้น พร้อมไหมครับ มาเริ่มไปด้วยกันเลย หนึ่ง เงินหมุนอยู่ตรงไหน ใครสงสัยไหมครับว่าเงินในโลกนี้มันหมุนอยู่ตรงไหน บางคนทำงานทั้งวัน ขายของก็ดี แต่เงินในกระเป๋ากลับไม่พอใช้ เหมือนเงินมันหมุนอยู่ในตลาด แต่ไม่เคยไหลมาหาเราเลย หลายคนคิดว่าเงินมันหายไป แต่จริงๆ แล้วมันแค่เปลี่ยนที่อยู่ บางคนได้มาก บางคนได้น้อย โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจฝืดๆ แบบนี้ เงินมันไม่หยุดหมุน แต่หมุนไปอยู่ในมือคนที่เข้าใจระบบ ลองมองใกล้ๆตัว ร้านของชำในชุมชนที่ลูกค้าก็มี ขายของก็ดี แต่กำไรกลับลดลงเรื่อยๆ เพราะเขายังใช้วิธีเดิม ไม่ใช้เทคโนโลยี ไม่โปรโมทร้าน ลูกค้าก็ไม่รู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไร สุดท้ายเงินที่ควรจะเข้ามาก็ไหลไปหาร้านอื่นที่ปรับตัวทัน แต่พอเขาเริ่มเปลี่ยน เริ่มใช้ระบบ พี โอ เอส บันทึกยอดขาย เริ่มโปรโมทใน Facebook กับ ไลน์ Official ยอดขายก็พุ่งขึ้นทันที เงินไม่เคยหายไปครับ มันแค่ไปอยู่กับคนที่มองเห็นโอกาสก่อน สอง ทำไมบางคนได้ประโยชน์มากกว่า คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงได้ประโยชน์มากกว่าคนอื่น ๆ ในเรื่องเงินและรายได้ ในประเทศไทย ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ยังคงเป็นปัญหาสำคัญ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มคนรวยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร มีรายได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ทั้งหมดของประเทศ ในขณะที่ครึ่งล่างของประชากร ได้รับเพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด สาเหตุหลักไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการเข้าถึงทรัพยากร ความรู้ และโอกาสในการลงทุน รวมถึงการใช้เทคโนโลยี และการตลาดอย่างชาญฉลาด สิ่งเหล่านี้ช่วยให้บางคนสามารถสร้างรายได้และโอกาสได้มากกว่า ลองนึกภาพร้านขายของชำในชุมชนแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านขายของดี มีลูกค้าประจำ แต่กำไรกลับไม่เพิ่ม เขาเริ่มสงสัยว่าเงินในระบบหายไปไหน ทำไมเงินไม่ไหลมาที่ร้านของเขา เมื่อตรวจสอบละเอียด พบว่าร้านนี้ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ เช่น ระบบ พี โอ เอส บันทึกยอดขาย หรือโปรโมทสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ลูกค้าจึงไม่รู้โปรโมชั่นหรือสินค้าที่มีอยู่ หลังจากเจ้าของร้านปรับปรุงร้าน ใช้เทคโนโลยีช่วยบริหารและโปรโมทผ่าน Facebook และ ไลน์ Official ลูกค้าเข้าถึงง่ายขึ้น รับรู้โปรโมชั่นมากขึ้น ผลลัพธ์ ยอดขายและกำไรเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สรุปได้ว่า การที่บางคนได้ประโยชน์มากกว่าคนอื่น ๆ ไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความรู้ ทักษะ และเทคโนโลยีที่ใช้สร้างโอกาสใหม่ ๆ การเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง คือกุญแจสำคัญในการเพิ่มรายได้ และลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สาม วิธีดึงเงินกลับมาหาเรา คุณเคยเห็นไหมครับว่าทำไมหลายร้านในกรุงเทพถึงต้องปิดกิจการ ทั้งที่ขายมาหลายปีแล้ว สาเหตุไม่ได้อยู่ที่สินค้าแย่ แต่เป็นเพราะแนวคิดไม่อัปเดต ตลาดเปลี่ยน แต่จิตใจยังยืนอยู่กับวิธีเดิม ล่าสุด กรมพัฒนาธุรกิจการค้ารายงานว่า ยอดขายของ เอส เอ็ม อี ที่เปลี่ยนมาใช้ช่องทางออนไลน์ พุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท นั่นหมายถึงร้านไหนที่ยังคิดจะขายแบบเดิมๆ ก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ดังนั้น เราต้องเริ่มจากปรับแนวคิด หยุดคิดว่าฉันขายได้ถ้าคนเข้ามา ให้เริ่มคิดว่า ฉันต้องเข้าไปอยู่ในสายตาของลูกค้าจำไว้ว่าเงินไม่ได้รอใคร ใครเคลื่อนตัวก่อนย่อมได้เปรียบ
ต่อมา เพิ่มคุณค่า แบรนด์ไทยหลายเจ้าตอนนี้เน้นคุณค่าแบรนด์มากกว่าสินค้าเฉยๆ เพราะลูกค้าไม่ซื้อแค่ของ แต่ซื้อสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ตัวอย่าง ร้านอาหาร เอ็ม เค ใช้ข้อมูลบวกความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับลูกค้า สร้างประสบการณ์ตรงใจคนกิน ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่คือร้านที่เข้าใจฉัน ถ้าเราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า สิ่งที่เขาจ่ายมันคุ้มค่า ไม่ใช่แค่สินค้าเหมือนคนอื่น แต่รวมถึงบริการเสริม บรรจุภัณฑ์ดี คำแนะนำหลังขาย เรื่องราวเบื้องหลัง หรือใส่จิตวิญญาณเข้าไป ลูกค้าจะยินดีจ่ายเพิ่ม เริ่มจากให้ลูกค้าเลือกแพ็กเกจเพิ่มเติม เช่น บริการจัดส่งเร็วขึ้น บริการติดตั้ง บริการให้คำปรึกษา หรือ Limited Edition สุดท้าย เชื่อมต่อกับลูกค้า โลกตอนนี้คือโลกของคอนเทนต์ ใครเล่าเรื่องได้ดี คนนั้นถูกเลือก หลายร้านเริ่มโพสต์คลิปสั้น ถ่ายทอดเบื้องหลังการทำงาน หรือแชร์ปัญหาที่แก้ให้ลูกค้า สร้างความไว้วางใจและแรงดึงดูด ตัวอย่างโครงการปั้น เอส เอ็ม อี สู่นักการค้าออนไลน์ ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดัน เอส เอ็ม อี ให้มีช่องทางออนไลน์ และใช้คอนเทนต์บวกช่องทางดิจิทัล จนยอดขายรวมทะลุ เมื่อลูกค้าเห็นคุณภาพของจริง เรื่องราวจริง เขาจะเลือกซื้อจากเรา ไม่ใช่แค่จากราคาถูกที่สุด กับดักให้สะดุ้ง ลองจินตนาการเจ้าของร้านเสื้อในจังหวัดหนึ่ง ใครๆก็รู้จักร้านนี้มานานหลายชั่วอายุคน เขาไม่เคยคิดทำออนไลน์ เพราะคิดว่างานหนักเกินไป แล้วอยู่ดีๆ มีร้านน้องใหม่ ขายออนไลน์บวกมีรีวิวบวก story แบรนด์ พอผ่านไปปีเดียว รายได้เกินเจ้าของร้านเก่า และที่น่าสะดุ้งที่สุดคือ คุณอาจเป็นเจ้าของร้านเก่าคนนั้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อนั่งทบทวน คุณอาจพบว่า คุณไม่ได้โฟกัสที่การใช้แนวคิดใหม่ ไม่เคยมองหาวิธีเพิ่มคุณค่า และไม่เคยสร้างเรื่องราวที่ลูกค้าตามใจ ถ้าเป็นคุณที่ผมพูดถึง มาถึงตรงนี้ คุณอยากอยู่เฉยๆ หรือจะเริ่มปรับตัววันนี้
เงินในโลกหายไปไหน สรุปผลการฟัง เคยรู้สึกไหม ว่าเราทำงานหนักขึ้นทุกวัน แต่เงินกลับหมุนช้าลง จับไม่ค่อยอยู่ในมือ จริงๆ แล้ว เงินไม่ได้หายไปไหนเลยนะ มันแค่ไหลไปอยู่ในมือของคนที่เข้าใจระบบต่างหาก ถ้าเรารู้เท่าทันว่าเงินหมุนยังไง เราก็จะเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น หยุดคิดสักนิด เพราะวันนี้เงินไม่ได้วิ่งหาคนที่ขยันที่สุด แต่มันวิ่งหาคนที่เข้าใจเกมมากที่สุดต่างหาก บางคนได้ประโยชน์มากกว่าเรา ไม่ใช่เพราะเขาโชคดี แต่เพราะเขารู้จักใช้เครื่องมือที่เรายังไม่รู้จัก ลองดูรอบตัวสิ คนที่เข้าใจโลกออนไลน์ เข้าใจดิจิตอล เข้าใจการตลาด เขาใช้สิ่งเหล่านี้ทำให้เงินไหลเข้าหาเขา โดยที่แทบไม่ต้องออกแรงมากเหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้เงินไหลมาทางเรา เราต้องเริ่มจากเพิ่มความรู้ก่อนเสมอ สุดท้าย วิธีดึงเงินกลับมาหาเราไม่ใช่เรื่องยาก แค่ปรับแนวคิด เพิ่มคุณค่าในสิ่งที่เราทำ และเชื่อมต่อกับคนให้มากขึ้น ใช้เทคโนโลยีช่วยเล่าเรื่องของเรา สร้างคุณค่าที่ลูกค้ารู้สึกได้จริง แค่นี้รายได้ก็จะเริ่มเปลี่ยนทิศทาง จากที่เคยไหลออก กลับมาไหลเข้าอีกครั้ง เพราะโลกนี้เงินไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอคนที่เข้าใจการหมุนของมัน และพร้อมจะหมุนไปพร้อมกับมันเท่านั้นเอง ต่อไปเสียงเป็นภาษาอังกฤษ มาเรียนรู้ไปด้วยกัน Have you ever felt that you're working harder every day, but somehow money just doesn't seem to stay in your hands? The truth is, money hasn't disappeared. It's just flowing into the hands of people who understand the system. Once we learn how money really moves, we'll start to see new opportunities that most people overlook. Take a moment to think. Today, money doesn't chase the hardest workers. It chases the ones who understand the game. Some people earn more than us not because they're lucky, but because they know how to use the right tools. Look around. Those who understand the online world, digital marketing, and new technologies, they're using these tools to make money flow toward them without working harder than before. So, if we want money to flow our way, we must start by growing our knowledge first. Finally, bringing money back to us isn't impossible. It starts with a mindset shift, adding more value, and connecting with people more deeply. Use technology to tell your story. Create value that people can truly feel. And soon, your income will begin to change direction from flowing out to flowing in again. Because in this world, money never really disappears. It just waits for those who understand how it moves and are ready to move along with it.
Where has the money gone? ต่อไปนี้คือ ห้า คำศัพท์สำคัญจากคลิปวันนี้ วันนี้คุณจะได้เรียนรู้ทั้งภาษาและแนวคิดที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน หนึ่ง Flow การไหลหรือการหมุนเวียน Flow means how money moves around in the world. หมายถึงการเคลื่อนไหวของเงินในระบบเศรษฐกิจ Example: Money flows to people who understand the system. เงินไหลไปหาคนที่เข้าใจระบบ จำไว้นะครับ ถ้าเราเข้าใจ flow เราก็จะรู้ว่าควรยืนอยู่ตรงไหนในกระแสของเงิน สอง Mindset ทัศนคติหรือวิธีคิด Mindset is how you see and react to the world around you. คือวิธีที่เรามองและตอบสนองต่อสิ่งรอบตัว Example: If you have a positive mindset, you'll always find new opportunities. ถ้ามี mindset ที่เปิดรับสิ่งใหม่ เราจะเห็นโอกาสมากขึ้นเสมอ สาม Value คุณค่า หรือมูลค่า Value means what something is truly worth, not just in money, but in meaning. หมายถึงคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ราคา แต่รวมถึงความหมายด้วย Example: Create value that people can truly feel. สร้างคุณค่าที่คนรู้สึกได้จริง สี่ Opportunity โอกาส Opportunity means a moment or situation where you can take action to grow. หมายถึงช่วงเวลาหรือสถานการณ์ที่เราสามารถคว้าไว้เพื่อเติบโตได้ Example: Money flows to those who see opportunity before others. เงินมักไหลไปหาคนที่มองเห็นโอกาสก่อนใคร ห้า System ระบบหรือกลไก System means how everything connects and works together, like the economy. หมายถึงโครงสร้างหรือกลไกที่ทำให้สิ่งต่างๆ ทำงานร่วมกันได้ เช่น ระบบเศรษฐกิจ Example: Understand the system and you'll know where to stand in the money flow. เมื่อเข้าใจระบบ คุณจะรู้ว่าควรอยู่ตรงไหนในวงจรของเงิน ปิดท้ายวันนี้จำห้าคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะถ้าเราเข้าใจทั้งคำและความหมายของมันจริงๆ เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าเงินในโลกนี้มันหมุนยังไง
เคยคิดไหมครับ ว่าบางครั้งเงินมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันแค่ไหลไปหาคนที่ใช้เครื่องมือได้ฉลาดกว่าเรา และในยุคนี้ เครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับโอกาส คือเทคโนโลยี ลองนึกภาพดูครับ คุณกำลังคุยกับลูกค้าต่างชาติ แล้วหูฟังของคุณสามารถแปลภาษาแบบเรียลไทม์ได้ หรือกำลังออกกำลังกาย ฟังพอดแคสต์พัฒนาตนเองแบบไม่สะดุด เสียงชัด เบสแน่น ตัดเสียงรบกวนได้หมด นี่แหละครับ เทคโนโลยีที่ช่วยให้เงินและโอกาสกลับมาไหลเข้าหาเราอีกครั้ง ขอแนะนำ Lenovo Erazer เอ็กซ์ ที แปดสิบ Pro หูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมระบบ เอ ไอ Translation แปลภาษาอัตโนมัติ รองรับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เชื่อมต่อไว เสถียร มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะ หรือ Noise Cancellation และพอร์ตชาร์จ Type C สะดวกทุกที่ทุกเวลา ใส่สบายแน่นกระชับ เหมาะทั้งสำหรับทำงาน ประชุม หรือออกกำลังกาย เพราะในยุคที่โอกาสมาพร้อมเทคโนโลยี ใครมีเครื่องมือดีกว่า คนนั้นคือคนที่เงินจะไหลมาหาก่อนใคร Lenovo Erazer เอ็กซ์ ที แปดสิบ Pro แปลภาษาได้ฟังชัดทุกจังหวะชีวิต พร้อมให้คุณลองสัมผัสแล้ววันนี้
และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ครับ หวังว่าแนวคิดเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางชีวิตในมุมใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่อง Smart Life Academy ด้วยนะครับ เพราะทุกกำลังใจจากคุณคือพลังที่ทำให้เราสร้างสิ่งดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า